สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องเพิ่มพูน วันนี้คึกคักคึกคัก เจ้าบุญมา วันนี้บุญมาคึกคักนะคะ ช่วงนี้ก็โรคระบาดนะคะ มือเท้าปากนะคะพ่อควานแม่ควานก็ได้ใช้เดสตอนเนาะเดสตอนฆ่าเชื้อรอบๆนะคะ ใช้บัวรดนะคะแม่ๆนี่ นี่โรยรดนะคะนี่ใช้บัวรดพื้นที่นะคะ เพื่อฆ่าเชื้อนะคะ รอบบริเวณ โอ้โหโอ้โห ไปชนแม่เลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้โห คึกคักแท้นะคะรถรอบบริเวณแล้วก็รถพื้นที่ของชายเพิ่มอยู่ตรงนี้เนาะนะคะ ก็ให้ชายเพิ่มไปผูกอยู่ทางโน้นก่อน ดูดูบุญมาทำอะไรบุญมานะคะก็ขออย่าให้พบให้พ่อเด้อสั่งหน่อยนะ ไหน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 ทำอะไรมาเต้นให้แม่แม่ดูสิเออจึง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 เออจึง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 เร็วเร็วเร็วเต้นเร็วเล่นเร็วเต้นเร็วเออตึงตึงตึงจึงจึงตึงเออวิ่งมาแล้ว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  นี่นี่แม่เพิ่นกับพ่อแม่ แม่กับพ่อแม่ ไหนไหนไหน ไหน คึกคักคึกคัก ลมลม ลม นี่รถเดสตอนนะคะเดสตอนฆ่าเชื้อบริเวณรอบๆคอกช้างหมดแล้วนะคะ การเดินออกกำลังกายของบ้านชายเพิ่มนะคะแม่ๆจ๋าหนูจะใช้วิธีการเดินรอบบ้านตัวเอง จะไม่ออกไปข้างนอกนะคะ คุณแม่ FC นะคะ จะอ้อมบ้านนะคะ จะเดินออกกำลังกายอ้อมบ้านตัวเอง วันละนะคะ เดินให้ ออกกำลังกายอ้อมบ้านอยู่นี่แหละน้องไม่อยากออกไปข้างนอกนะคะแม่ๆนะคะไม่อยากออกเดินไปข้างนอกเพราะว่าจะ save นะคะ ถ้า โรคระบาดเนาะก็ย่านอันตรายค่ะ คุณแม่ FC ขออย่าให้พบให้พ่อเลยเพราะว่าน้องก็ ตัวน้อยน้ำ นะคะกำลังได้7 เดือน <laughs> ขึ้นมา การเดินออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นชายเพิ่มไม่ว่าจะเป็นแม่ทองคูณนะคะ ก็จะเดินออกกำลังกายอ้อมบ้านตัวเองค่ะ คุณแม่ FC นะคะ จะไม่เดินออกไปข้างนอกนะคะ ช่วงนี้นะคะ เราก็จะ save นะคะ save ช้างของเรา ไม่ให้ไปเจอเพื่อนๆเยอะ ช่วงนี้นะคะ ก็เป็นมือเท้าปาก คุณหมอบอกว่า คุณหมอส่งไลน์มาไลน์กลุ่มเนาะคุณหมอบอกว่า ปกติจะระบาดแค่อยู่กับวัวนะคะวัวควาย ไม่เคยระบาดกับน้องช้างมาเป็น20 ปีแล้ว ปีนี้ปีแรกนะคะ20 ปีแล้วไม่เคยเจอนะคะ คุณหมอบอกนะคะแม่แม่ FC เพิ่งปีนี้ปีแรกนะคะ หนูก็เลยใช้เดสตอนเนาะเดสตอนรดฆ่าเชื้อ ไว้อ้อมโคกนะคะ ตอนนี้อาการชายเพิ่มนะคะดี อึเป็นก้อนปกติแล้วนะคะ ทานอาหารทานอะไรได้ปกติแล้วนะคะ คุณแม่ FC ทุกท่าน ดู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 เจ้าบุญมา นี่นะคะเพิ่ม ตอนนี้อึเป็นก้อนแล้วนะคะ เพิ่มหนูไม่ต้องเดินออกไปข้างนอกนะหนูเดินอ้อมบ้านอยู่นี่นะลูกไม่ให้พ่อเดินพาออกกำลังกายอยู่ที่บ้านตัวเองนี่แหละ ไม่ให้ไปไหน คือเราจะ save เนาะแม่ๆเพราะว่า ช้างเด็กด้วยอะ่ะ บุญมาก็ยังเล็กมากอะ่ะ เอ้ยดูแม่ทองคูณมึง ไหน ไหนดูสิ คึกคักคึกคักตีลังกาแล้วพุ่น เพิ่ม พ่อเอิญเพิ่มไหม เพิ่มโยนดิน ลุกขึ้นได้ไหมนั่นเอาลุกได้ไหมนั่นเอาลุกได้ไหมน่ะพ่อลุกได้ไหมพ่อ <laughs> ฉลาดแห้งกลิ้งเอากลิ้งเอากลิ้งเอากลิ้ง เอากลิ้ง เอาลูกเอาหมุนหมุนหมุนโอ้ฉลาดมาก หมุนหมุนอ้อมนะคะหมุนอ้อมเป็นวงกลม <laughs> โอ้ขี้ดื้อเด็กหน่อยนี่ บุญมาขี้ดื้อ ดูดูดู ดู ดู แม่เพิ่นกับพ่อแม่ <laughs> โอเคนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่มพูนกับแม่ทองคูณด้วยดีเสมอมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ